ก็เพราะข้ารักองค์หญิงนี่แหละ ที่ทำให้หม่อมฉันต้องถูกตราหน้าว่า ฆ่าเพื่อตาย
ถ้ากระนั้นก็ฆ่าข้าซะสิ จะได้ไม่มีต้นตอก่อรักให้เกิดร้ายกับใครอีก
องค์หญิงยังทรงจำได้ไหม คำที่หม่อมฉันทูลไว้ ในวันที่องค์หญิงคล้องมาลัยให้ ถ้าองค์หญิงตัดสวาทซะในวันนั้น วันนี้หม่อมฉันก็จะไม่มาที่นี่แล้ว
สายสว่างนั้นขาดสะบั้นไปสิ้น จะไปซะเถอะ
องค์หญิง โปรดอย่าทรงกริ้วหม่อมฉันเลย หม่อมฉันจะไปซะโดยดี แต่นี่เหรอที่รักแท้ขององค์หญิง มันผิดกับรักแท้ของหม่อมฉัน
รักแท้ ในโลกนี้นะไม่มีรักแท้หรอก ลืมมันซะให้หมดเถอะ
โปรดอย่ารับสั่งเช่นนั้นนะ ชายชาติอาจยึดมั่นในความรัก บันดาลใจให้เป็นเทวดาไปก็ได้ แต่เมื่อใดความรักนั้นสูญสะบั้นลง มันอาจจะกลายเป็นมารร้ายขึ้นมาได้เหมือนกัน เพื่อนๆที่รักปรักปรำหม่อมฉัน อาจารย์เฉดหัวไร่หม่อมฉันออกจากสำนัก
ก็ทำ ไปตามดวงชะตาราศีเจ้าสิ
องค์หญิง ดวงชะตาอีกแล้วเหรอ คนทั้งหลายต่างก็ให้ร้ายแก่ดวงชะตาอนาคตของหม่อมฉัน ต่อไปหม่อมฉันจะทำกรรมใดก็ตาม คนทั้งหลายจะต้องรับกรรมนั้นด้วย องค์หญิงคือตัวการสังหารข้า หิงสกะฆ่าธนาบาล แต่อหิงสกะถูกองค์หญิงฆ่า องค์หญิงฆ่าอหิงสกะ
ไอ้สกะ
ข้าไม่ใช่อหิงสกะข้าคืออสุรกาย
ไอ้สกะ ไอ้สกะ ไอ้ ไอ้สกะ
เดรัจฉานทั้งหลายเอ้ย ดีแล้วที่เจ้าไม่ได้เกิดมาเป็นข้า แต่ว่าเรา ก็เป็นเพื่อนกันแล้ว ข้ารู้ว่าเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่มีความจริงใจต่อข้ายิ่งกว่ามนุษย์จริงไหมล่ะ ฮะ <laughs> ข้ารู้ว่าเจ้าไม่โกหกตอแหลใครฮะ <laughs> อ๋อ <laughs> ดูเจ้ายังหวาดหวาดข้าอยู่เนี่ยฮะ <laughs> อืม นาย เจ้าจะกลัวข้าทำไมกันนะ ฮะ <laughs> จริงนะข้าก็เหมือนกับเจ้าในละ ไม่โกหกพกลม ไม่ข่มเหงใคร เป็นเดรัจฉานนี่มันยังดีกว่ามนุษย์นะ ไม่ชิงดีชิงเด่นเคี่ยวเข็นผู้ใด จริงไหม จริงไหม <laughs> ทำไมนะไอ้พวกมนุษย์ทุกวันนี้ มันถึงได้เลวทรามต่ำช้ากันนัก เต็มไปด้วยเล่ห์กระเทเพทุบาย ยังแต่เห็นหน้าข้าก็ เกลียดขี้หน้ามันอยากจะฆ่ามันไปให้หมด <laughs> เจ้ากระตั้วเอ้ยดีที่เจ้าไม่ได้บินไปไกลๆนะ เจ้าอย่าได้ไว้ใจมนุษย์ชนะ เพราะว่า ข้าเอง เคยถูกมันขยี้ชีวิตที่บริสุทธิ์มาแล้ว
เจ้าวางรักคิดจะดักองค์หญิง
แกเป็นชู้กับแม่ครูสาวแกมันสิสารเลวไอ้เนรคุณเจ้าฆ่าเพื่อนอย่างเลือดเย็น
เจ้าเป็นเพชฌฆาตชาติชั่วผิดมนุษย์
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ข้าจะตัดนิ้วไอ้มนุษย์วายร้ายมาลอยหวายใส่คอเป็นพวงมาลัยนิ้วมือ ให้มันลือว่าข้าคือองคุลิมาลผู้ประหารมนุษย์ อ่ะไป อ่ะไปไหนล่ะ ฮะ ฮะ อืม
เฮ้ย ส่งความตัวนั้นมาให้ข้าซะดีๆ
ให้เจ้าเหรอ เขาให้ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเพื่อนข้า
เจ้าจะบ้าหรือยังไงมนุษย์จะไหนเป็นเพื่อนกันเดรัจฉาน
เดรัจฉานเหรอ แต่มันก็ยังดีที่มันไม่เคยคิดฆ่าใครนะ
พูดมาส่งมาให้ข้าซะดีๆ
ข้าบอกแล้วว่าไม่ให้
มันเป็นอาหารของข้าข้าจะตายมัน
มันเป็นเพื่อนข้า
ไม่ให้ก็จะฆ่าซะ
ข้านะ
ไปส่งมันมาให้ข้าซะดีๆ
จะฆ่าสัตว์กูต้องฆ่ามึง
<laughs>
ไงเห่าจ๋า ไง งูกัดข้างหลัง
ไอ้มนุษย์สิ้นคิด อาศัยแรงสัตว์หากิน ตายซะได้ก็ดี ไอ้พวกเลวทรามต่ำช้าอย่างเจ้า ไม่น่าจะมีชีวิตอยู่หรอก หมองูน่ะต้องตายเพราะงู แต่ไอ้หมองูอย่างมึงน่ะต้องตายเพราะกู ไปซะ กลับไป กลับไปลงรูเจ้าซะ นิ้วนี้เป็นนิ้วที่สอง รองจากนิ้วก่อน แล้วนิ้วที่สามมันก็จะตามมาอีก เพิ่มขึ้น <laughs> มันจะเพิ่มขึ้นทุกวันจนกว่าจะครบพันเป็นพวงมาลัยใส่คอข้า <laughs> องค์หญิงได้ยินไหมฮะ <laughs> ที่ข้ามานี่ ก็เพราะว่าข้าซื่อถือรักในองค์หญิงเสมอสิ่งบูชา แต่องค์หญิง กลับเด็ดรักข้าไม่ใยดี เหมือนหยิบขยี้แมลงที่มันหลงไต่ไปในถ้วยนม แล้วนี่ข้าจะทำยังไงดี
อหิงสกา อหิงสกา อหิงสกา
จะมาครีนมัสการลงมือฟันเลย เป็นอะไร ดูมาฟันใช่เอาเฮ้ยฟันยังไงเฮ้ย โดนเฮ้ยคนธนู ยิง โอ้ย โอ้ยโอ้ยมาท่ามาท่า
มีไหม
เร็วเร็ว
โธ่ เจ้าแพะเอ้ยเมื่อมันคิดจะฆ่าเรา เราก็จะต้องฆ่ามัน อย่าให้ทัน มันฆ่าเรา
ขอเดชะ ขณะนี้ผู้คนพากันหวาดกลัวไปทั่วเมืองแล้ว อหิงสกะฆ่าคนแล้วตัดนิ้วไปร้อยเป็นพวงมาลัยใส่คอจะได้ฉายาว่าเป็นองคุลิมาลไปแล้วพระเจ้าค่ะ
Angulimala
พระยา ต่างก็พากันให้ฉายามันว่าอย่างนั้น มหาราช ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินของพระองค์นั้นพากันลงความเห็นว่ามันกลายเป็นอสุรกายเป็นไอ้มนุษย์ผีสิงไปแล้วพระเจ้าค่ะ
มารุ เจ้าจงคุมทหารออกไปจับมัน จับให้ได้ไม่ว่าเป็นหรือตายก็ตาม
พระราชอาญาไม่พ้นกล้าเออ